ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในปักษ์แรกในเดือนสิงหาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณจะต้องแก้ไขปัญหาในงานเก่าๆ ซึ่งอาจจะมีปัญหาผูพันมาถึงปัจจุบัน ซึ่งคุณอาจจะต้องรับผิดชอบหรือพยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น คุณยังไม่สามารถเดินหน้าได้เต็มที่ เพราะยังมีงานที่มีมาแต่ก่อนนั้นอาจจะสร้างปัญหาหรือยังไม่เคลียร์ ก็เลยทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะอึดอัด และไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้เต็มที่ แต่คุณก็ยังดีที่คุณสามารถที่จะ control ลูกน้องหรือคนร่วมงานได้เป็นอย่างดี คุณมีโอกาสที่จะแสดงผลงานมีความเป็นผู้นำมากพอสมควรในช่วงนี้ ก็ขอให้คุณนั้นมีความเป็นผู้นำตัดสินใจให้เด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดเกี่ยวเรื่องของการงานได้ การงานในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมีนอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้าง อาจจะทำให้ถึงขนาดที่คุณอยากจะหยุดพัก หรืออาจจะอยากอยู่เฉยๆในบางครั้งบางคราว เพื่อคิดทบทวนเกี่ยวเรื่องของการงาน ก็ขอให้คุณพักและคิดทบทวนแต่ก็อย่านานนัก และคุณก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำ และทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานได้ไม่ยาก ปัญหาย่อมมีอยู่กับทุกคน หากคุณพินิจพิจารณาให้ดี แก้ไขปัญหาให้ถูกจุด ใจเย็น รับรองได้ว่าคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นอาชีพส่วนตัว เป็นพนักงานบริษัท คุณจะสามารถฝ่าฟันไปได้ในทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแน่นอน ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจให้ดี ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้ ในปักษ์แรกในเดือนสิงหาคม ชาวลัคนาราศีมีน อยากจะบอกว่าคุณจะเสียเงินเสียทองไปกับแก้วแหวนเงินทองหรือสิ่งของใช้ที่คุณชื่นชอบ คุณจะอาจใช้เงินไปกับเที่ยวเตะหรือของสวยๆงามๆ หรือสิ่งที่คุณต้องการ โดยเฉพาะในเรื่องของการแต่งตัว การทำความสวยความงามให้กับตัวเอง แม้กระทั่งเที่ยวเตะ เล่น หรืออยากได้ของอะไรคุณก็จะซื้อ อย่างนั้นแม้ว่าในช่วงนี้คุณจะมีเงินเข้ามา หรือคุณมีเงินพอสมควรที่จะจับจ่ายใช้สอยได้ แต่ก็ไม่อยากให้คุณประมาท อยากให้คุณใช้อย่างมีสติและวางแผนให้ดี อย่าเอาใจตัวเองมากนัก ก็จะเป็นการดี แต่เรื่องของการเงินนั้นในช่วงนี้ถือว่าคุณไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย ก็ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดขวนขวายที่จะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรตามใจตนเองมากเกินไป ทางด้านของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีมีนในปักษ์แรกในเดือนสิงหาคม สำหรับคนโสด คนโสดในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเจอกับคนต่างชาติต่างแดนหรือต่างถิ่นแดนไกลก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์พอสมควร คุณอาจจะไม่ค่อยพอพอใจใครง่ายๆ แต่ถ้าหากคุณพอพอใจแล้ว คุณก็จะมีความสุข ราบรื่นหรือปลาบปลื้มกับสิ่งที่คุณได้เจอเจอคนใหม่ๆ และทำความรู้จักกับเขาเลยทีเดียว แต่ก็ขอเตือนว่าคุณอย่าใช้อารมณ์หรือเอาแต่ใจตัวเองเป็นเหตุมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดข้อขัดแย้งระหว่างคนที่เข้ามาหาคุณก็อาจเป็นไปได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงนี้อยากให้คุณใจเย็นๆอย่าเอาอารมณ์ใส่หากันคุยอะไรกันด้วยเหตุด้วยผลเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีความขัดแย้งทางด้านความคิดหรือมีการแต่อยากจะที่จะเอาชนะซึ่งกันและกันซึ่งไม่เป็นผลดีระหว่างคุณกับคู่ของคุณเลยแต่ถ้าหากคุณทำในส่วนนี้ได้ใจเย็นไม่ทะเลาะเบาะแว้งมีเหตุมีผล คุณก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวอิ่มหนำสำราญไปเที่ยวกันเที่ยวเตะกันกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณให้มีความสุขสดชื่นกันในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดีคุณจะมีความแฮปปี้เกี่ยวกับชีวิตคู่ของคุณในช่วงนี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในต่างจังหวัดต่างประเทศก็จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ความรักของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นหรือรวมถึงมีโอกาสที่จะซื้อยานพาหนะใหม่ๆให้กับคนในครอบครัวก็อาจเป็นไปได้นี่คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงปักแรกในเดือนสิงหาคมนี้